ในรุ่นเหลือใครอีก เฮิร์น วางแผนไฟต์หน้าของ เจสซี่ ต้องเจอกำปั้นรายนี้เท่านั้น กลายเป็นที่จับตามองมากขึ้นสำหรับ แบม เจสซี่ โรดริเกซแชมป์โลกรุ่นซูเปอร์ฟลายเวทสภามวยโลก ดับเบิลยู บี ซี ที่ป้องกันเข็มขัดเอาไว้ได้อย่างสวยหรูเมื่อช่วงเช้าวันอาทิตย์ที่ สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยกำปั้นวัย ยี่สิบสี่ ปีถูกยกให้เป็นเบอร์หนึ่งของพิกัด หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์หลังจากที่ปราบมาหมดทั้งคาร์ลอส คูเอราส ศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นและฮวนฟรานซิสโก เอสตราดาสามอดีตแชมป์โลกของรุ่นนี้ภายหลังการป้องกันแชมป์สมัยแรกเสร็จสิ้นเอ็ดดี้ เฮิร์นโปรโมเตอร์ใหญ่แห่งแมทรูมบ็อกซิ่งโปรโมชั่นได้ออกมาวางแผนการต่อจากนี้ให้กับนักมวยในสังกัดของตัวเอง ผมคิดว่าเขาคือศิลปินที่ทำงานบนเวทีได้อย่างยอดเยี่ยม ผมคิดว่าเขาคือนักมวยเบอร์สามของโลกแบบปอนต่อปอนที่มีแฟนพร้อมที่จะชมเขาด้วยการจ่ายแบบ pay per view ถึงตอนนี้ผมต้องการให้เขารวบแชมป์ทุกเส้นของทุกสถาบัน แต่ถ้ามันไม่สามารถทำได้ผมก็เชื่อว่าการเจอกับช็อกโกลติโต้คือการต่อสู้ที่ดีที่สุดโปรโมเตอร์วัย สี่สิบห้า ปี กล่าวสำหรับเจสซี่ โรดริเกซเจ้าของเข็มขัดแชมป์โลกมีเป้าหมายที่จะรวบแชมป์สี่สถาบัน แต่หากไม่สามารถตกลงกันได้ก็มีสิทธิ์ที่จะเปิดศึกกับรองอันดับหนึ่งของรุ่นอย่างช็อกโคโกลาตี้ โรมันกอนซาเลสผู้ท้าชิงชาวนิการากัวที่เคยเป็นถึงอดีตแชมป์และนักมวยที่เคยได้รับการยกย่องว่าดีที่สุดของโลกหากเทียบกันปอนด์ต่อปอนด์